เซ็งเป็ดกันเหมือนเดิมนะฮะสำหรับแฟนสิงห์บลูครับที่ต้องมาอัปเดตข่าวเช้ากับผมปาล์ม3บาท5บาทในช่วงของ Blues Today โดยที่บอลไม่ชนะนะครับก็เมื่อวานนี้ครับมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเชลซีออกไปเยือนคาราบักอุตส่าห์เตะเร็วเที่ยงคืน 45 แต่ปรากฏว่าทำได้เพียงแค่เสมอกันไป2-2 แบบเกือบแพ้ด้วยซ้ำเดี๋ยวรายละเอียดบทสัมภาษณ์หลังเกมมีอะไรกันบ้างก็สามารถติดตามข่าวได้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกันเหมือนเดิมครับขอบคุณ LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับอย่าลืมกดติดตามเพจของ LEO Thailand ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับไปว่าถึงเกมเมื่อวานนี้หน่อยครับเตะเร็วตั้งแต่เที่ยงคืน 45 โอ้โหแฟนเชลซีนี่ยิ้มกริ่มเลยไม่ต้องนอนดึกนะปรากฏว่าเสมอกันไป2-2นะครับฝั่งของทางเชลซีเนี่ยนะครับก็ขึ้นนำก่อนจากเอสเตวาวิลเลียนนาที 16 เหมือนเกมจะไม่มีอะไรแล้วนะครับแต่ปรากฏว่านะความลนลานหรือว่าความผิดพลาดของเกมรับมีผลนะฮะส่งผลให้ทางเลโดอันดราเดครับตีเสมอได้นาที 29 1-1 หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีแฮนด์บอลของฮาโต้นะครับนาที 39 เสียจุดโทษแล้วก็เป็นยันคูวิชที่ยิงเข้าไปนะจบครึ่งแรกเนี่ยเป็นคาราบักนำ 2-1 ซึ่งเป็นครึ่งแรกที่กองหลังเลวระยำมากใช้คำนี้ได้เลยนะฮะครึ่งหลังเชลซีเปลี่ยนตัว 3 คนรวดครับเอนโซกานาโชแล้วก็ดีแลบลงมาแล้วก็มาตีเสมอได้จากอเลฮานโดกานาโชนาที 53 นะครับโดยที่ช่วงท้ายเกมเนี่ยก็มีลุ้นจังหวะกระโดดฟาดของกานาโชแต่ว่าติดเซฟผู้รักษาประตูทำให้แบ่งแต้มกันไปที่ 1 แต้มนะฮะแล้วก็เสมอกันไป 2-2 โดยที่ 11 ตัวจริงเชลซีเนี่ยประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสครับเกมรับแบ็กซ้ายคูคูเรยาแบ็กขวาริชเจมเซนเตอร์จอเรลฮาโตกับโทซินนะครับกลางอันเดซันโตสกับลาเวียนะขวาเป็นเอสเตวัลซ้ายเนี่ยกิตเทนกลางเจ้าเปโดรแล้วก็หน้าเป้าพี่จอร์ดกลับมาเล่นเหมือนเดิมนะก็ฟอร์มแย่เหมือนเดิมโดยที่Man of the Match เนี่ยเป็นของเอสเตวัลวิลเลียนใน Flash Score เนี่ยให้เอสเตวัลถึง 7.9 เลยนะฮะส่วนจอเรลฮาโตเนี่ย 5.6 นะครับก็ถือว่าฟอร์มแย่มากนะฮะสำหรับทางจอเรลฮาโต้นะครับแหมจับเล่นเซนเตอร์ลนเครื่องสั่นเป็นดีเซลเลยนะครับหลังจากจบเกมครับมีเรื่องของลาเวียที่เจ็บนะฮะลงไปเล่น 4 นาทีเจ็บเลยนะมาริสกาบอกว่าวันนี้เราเริ่มต้นได้ดีครับยิงประตูขึ้นนำได้ก่อนแต่หลังจากนั้นเนี่ยเรากลับเสีย2ประตูโดยลูกแรกเกิดขึ้นตอนที่พวกเขามีผู้เล่นเหลือแค่10คนซึ่งทั้ง2ประตูเนี่ยเราสามารถหลีกเลี่ยงได้ส่วนในกรอบเขตโทษ ของฝั่งตรงข้ามเราจำเป็นต้องเฉียบคมกว่านี้ นอกจากนี้ก็อัปเดตเรื่องของลาเวียนะครับเขาบอกว่าเรารู้สึกเสียใจมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวเขาเองเพราะเขาไม่ได้อยู่ในสภาพที่ฟิตมานานมากแล้วตอนนี้เราต้องรอดูกันต่อไปยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าเป็นอาการบาดเจ็บแบบไหนแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่กล้ามเนื้อต้นขา นอกจากนี้มาเรสกาก็พูดถึงจอเรลฮาโต้ครับเขาบอกฮาโต้เนี่ย ก็เหมือนกับทั้งทีมเลยครับเราเริ่มเกมได้ดีมากแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีความผิดพลาดเกิดขึ้นซึ่งเราต้องพัฒนาและหลีกเลี่ยงมันให้ได้นะฮะหลีกเลี่ยงแม่งทั้งวันนะครับขณะเดียวกันมาเรสกาก็พูดถึงการ rotation ผู้เล่นครับเขาบอกการ rotation นักเตะของเราเนี่ยเราทำเพราะว่าเราคิดว่าเป็นแผนที่ถูกต้องแล้วครับผมอธิบายไปหลายครั้งแล้วว่าตั้งใจจะพักไกเซโดเอนโซและมาโลกุสโตและผู้เล่นอีกหลายรายพวกเขาไม่สามารถลงเล่นได้ทุกๆ3วันและรายการชิงแชมป์สโมสรโลกก็ส่งผลกับเรามากเลยทีเดียวนะฮะ วนเดิมๆฮะนะครับพูดประโยคเดิมๆนะขณะที่มาเรสกาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของทุกคนในทีมครับเราเริ่มต้นได้ดีคุมเกมได้แต่พอเสียประตูแรกไปเนี่ยเราก็มาเสียประตูที่2ในอีกแค่4หรือ5นาทีหลังจากนั้นซึ่งเราดีขึ้นมากในครึ่งเวลาหลัง นอกจากนี้ก็พูดถึงนักเตะสำรองเชลซีครับมาเรสกาบอกว่าทุกเกมคือโอกาสสำหรับนักเตะเหล่านี้ที่จะแสดงให้เห็นว่าทำไมพวกเขาถึงสมควรอยู่ที่เชลซี นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวันนี้ก็คือ การที่อยู่ในกรอบเขตโทษเราเสียประตูง่ายเกินไปส่วนในกรอบเขตโทษของพวกเขาเนี่ยเราก็ไม่เฉียบคมพอสำหรับผมเนี่ยนี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดในเกมนี้ นะฮะขณะเดียวกันมาเรสกาก็พูดถึงว่าทำไมไม่ส่งการนาโชตัวจริงเขาบอกว่าตอนเริ่มเกมเนี่ยตัวเลือกตัวจริงเนี่ยเพราะว่าเรามั่นใจว่าคนที่ได้โอกาสลงเนี่ยจะทำผลงานได้ดีการนาโชทำได้ดีในครึ่งหลังครับและเขากำลังพัฒนาขึ้นไปอีกทีละนิดนะครับ นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าผมไม่คิดว่าเรามีปัญหาเวลาที่เราครองบอลคาราบัก pressing ได้ดีครับแต่เราก็มีโอกาสมากมายเราสามารถพัฒนาได้อีกแต่ก็มีหลายอย่างที่เราทำได้ดีแล้วเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ก็มีสถิติของเอสเตวาวิลเลียนที่โอ้โหแบกทีมจนหลังแอ่นนะฮะลงเล่น90นาทีเป็น Man of the Match ครับทำ1ประตูเลี้ยงผ่านคู่แข่ง3จาก5ครั้ง สร้างโอกาส3ครั้งจ่ายบอลแม่นยำ25จาก30ครั้งเข้าสกัด4ครั้งยิงตรงกรอบแม่นยำ1จาก3ครั้งแล้วก็คะแนนจากฟุตบอลมากสุดที่ 8.4 นะครับซึ่งประตูของเอสเตวาลเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากทำประตูได้เนี่ยเอสเตวาลกลายเป็นนักเตะอเมริกาใต้เพียงคนเดียวที่ทำประตูได้ติดต่อกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยอายุไม่เกิน18ปีก็คือยิง2เกมติดในวัยที่ไม่ถึง18ปีนี่เป็น อเมริกาใต้คนแรกนะครับขณะเดียวกันสถิติของกานาโชครับลงเล่น45นาทีมี1ประตูยิงตรงกรอบแม่นยำ2จาก3ครั้งจ่ายบอลแม่นยำ14จาก19ครั้งสร้างโอกาส1ครั้งนะเลี้ยงผ่านคู่แข่งเป็น0เลยนะฮะไม่ผ่านคู่แข่งเลยจาก3ครั้งคะแนนจากฟุตบอลอยู่ที่ 7.4 นะครับ ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับมีรายงานจากนิซ่าคินเซล่าบอกว่านักเตะเยาวชนเชลซีเนี่ยถูกเหยียดผิวระหว่างเกมที่พวกเขาเอาชนะคาราบักในยูฟ่ายุทธครับช่วงบ่ายวันนี้นะฮะเชลซีบุกชนะ 5-0 นะครับโดยสโมสรคาราบักได้ออกมาแถลงขอโทษและยืนยันว่าขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนเหตุการณ์ดังกล่าวขณะเดียวกันพยานในที่เกิดเหตุได้ให้ข้อมูลกับ BBC ว่าพวกเขาเห็นและได้ยินการล้อเลียนด้วยท่าทำท่าทางเหมือนลิงนะครับก็ถือว่าน่าโดนตำหนิฝั่งยุโรปตะวันออกจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วฮะประจำเลย นะครับขณะเดียวกันมีรายงานบอกว่าสตาฟโค้ชของเชลซีชื่นชมทัศนคติของการนาโชที่มักจะอยู่ซ้อมต่อหลังจากจบ session เพื่อพัฒนาการจบสกอร์และการเปิดบอลโดยมองว่าความทุ่มเทแบบนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนของสภาพจิตใจและความมุ่งมั่นของเขาขณะเดียวกันแหล่งข่าวใกล้ชิดเผยว่าการนาโชกำลังพยายามซึมซับทุกอย่างด้วยความตั้งใจและยังคงกระหายที่จะสร้างความประทับใจให้ได้ในนอกสนามปีกอาร์เจนไตน์รายนี้กำลังปรับตัวให้เข้ากับชีวิตในลอนดอนได้เป็นอย่างดีนะครับ ขณะเดียวกันเดลี่เมลเนี่ยก็รายงานครับตอนช่วงที่บอลเตะเนี่ยเขาบอกว่าเอสเตวาวิลเลียนเนี่ยไม่ได้อาศัยอยู่ในโรงแรมอีกต่อไปแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยได้ย้ายไปอยู่ เป็นบ้านนะครับพร้อมกับครอบครัวของเขาซึ่งประกอบด้วยพ่อแม่อย่างอีโวและเฮเทียนรวมถึงน้องสาวก็คือเอสเธอร์นะครับก็ไม่ได้อยู่แบบคอนโดและอยู่เป็นบ้านแล้วนะฮะก็อยู่ใกล้ชิดครอบครัวก็น่าจะทำให้ฟอร์มดีต่อเนื่องนะขณะเดียวกันเนี่ยเดลี่เมลรายงานบอกว่าเอสเตวาลเนี่ยถูกประเมินค่าตัวไว้สูงถึง 103.9 ล้านปอนด์ขณะที่โจนี่เควนด้าที่กำลังจะย้ายมาเชลซีซัมเมอร์หน้าเนี่ยถูกประเมินไว้ที่ 70.6 ล้านปอนด์โดย CIES ครับ Football Observatory เนี่ย หน่วยวิเคราะห์สถิติชื่อดังของวงการฟุตบอลเป็นคนวิเคราะห์ค่าตัวของเอสเตวาลวิลเลียนนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับเกมเสมอคาราบักก็คอมเมนต์กันมาได้ส่วนใครยังไม่ได้ดูไลฟ์หลังเกมโอ้โหจัดเต็มนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโทซินกับฮาโต้จัดเต็มหนักแน่นอนนะฮะก็สามารถติดตามรับฟังได้วันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ